สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะอ่ะวันนี้นะคะคาบเรียนที่สี่นะคะเวลา สิบสามนาฬิกานะคะถึง สิบสี่นาฬิกานะคะพบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะแต่เป็นวิชาศิลปะนั่นเองนะคะวันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะสอนเรื่องสัดส่วนนะคะในงานทัศนศิลป์ค่ะก่อนอื่นนะให้เด็กๆนะคะเตรียมสมุดจดวิชาศิลปะขึ้นมานะคะแล้วก็ อุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะอ่ะเราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ อ่ะเรื่องสัดส่วนนะเด็กๆสัดส่วนคืออะไรนะคะสัดส่วนนะหมายถึงความสัมพันธ์นะคะของทัศนธาตุนะคะซึ่งมีขนาดนะคะความกว้างความยาวความสูงนั่นเองก็เหมือนสามมิติใช่ไหมคะก็คือมีกว้างยาวแล้วก็สูงนั่นเองนะคะอ่ะความลึกของสิ่งต่างๆที่มีความพอดีนะคะความเหมาะสมด้วยการเปรียบเทียบนะคะเช่นสัดส่วนของคนนะคะสัตว์พืชวัตถุสิ่งของต่างๆนะสมมติว่านักเรียนจะวาดคนนะคะนักเรียนก็ต้องแบ่งเป็นสามส่วนใช่ไหมคะส่วนบนนะคะ ส่วนบนส่วนกลางแล้วก็ส่วนล่างใช่ไหมคะเพื่อจะได้สัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็พอดีใช่ไหมคะอ่า สัดส่วนนะคะที่เรารู้จักกันนะคะแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือหนึ่งนะคะเรามาดูกัน สัดส่วนที่สมบูรณ์ด้วยตนเองนะคะก็เป็นลักษณะ ความสอดคล้องของรูปนะคะที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินะคะด้วยตนเองเช่น สัดส่วนของดอกดาราเด็กๆเห็นในภาพไหมอ่ะอันนี้ก็คือสัดส่วนที่สมบูรณ์ด้วยตนเองก็คือ เราไม่ต้องกำหนดคือมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสัดส่วนนี้นะคะหรือสัดส่วนของดอกกุหลาบของต้นไม้นะคะ ทำไมคะมันเป็นสัดส่วนที่สมบูรณ์ด้วยตนเองเราไม่ได้กำหนดขึ้นมานะคะพวกนี้นะ ต่อมานะสองนะคะคือสัดส่วนนะคะที่สมบูรณ์ด้วยองค์ประกอบอื่นอ่ะด้วยองค์ประกอบอื่นนะคะก็คือเป็นลักษณะ ความสอดคล้องของรูปนะคะที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ อ่าจากมนุษย์นะก็คือพูดง่ายๆว่ามนุษย์สร้างขึ้นมานะคะทำให้มีสัดส่วนนะคะแต่ว่าพวกดอกไม้ต้นไม้ก้อนหินพวกนี้เป็นสัดส่วนที่สมบูรณ์ด้วยตนเองนะคะเพราะว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่สัดส่วนที่สมบูรณ์ด้วยองค์ประกอบอื่นก็คือมนุษย์นี่แหละค่ะเป็นคนสร้างขึ้นมานะคะจากภาพเด็กๆจะเห็นไหม อ่ะก็จะเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้นะคะก็คือสัดส่วนนะโดยมนุษย์ เป็นคนกำหนดขึ้นมาว่าสัดส่วนนี้โต๊ะจะสูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะคะแม้กระทั่งเก้าอี้นะอ่ะสัดส่วนเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะสัดส่วนนะคะต้องมีความนะคะสัมพันธ์นะคะสอดคล้องกันนะคะอย่างพอดีนะจึงจะเกิดคุณค่าทางความงามและประโยชน์ใช้สอยได้นะคะสิ่งของหรือเครื่องใช้ที่มนุษย์ต้องใช้นะคะต้องได้สัดส่วนและขนาดตามความเหมาะสมนะคะกับส่วนสูงน้ำหนักหรือสรีระของผู้ใช้เช่น แก้วอ่ะกระติกน้ำนะคะ ถ้ากระติกน้ำสูงเกินไปไม่ได้สัดส่วน สมมติว่ามีเด็กอนุบาลนะคะ กับเด็กประถม ถ้าเราเอากระติกน้ำนะคะ ที่มีขนาดสูงนะคะอ่ะให้เด็กอนุบาลจับใช่ไหมคะ มันก็จะทำไมคะ มันก็จะใหญ่เกินไปสัดส่วนก็จะไม่เหมาะสมใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็ต้องดูขนาดด้วยนะคะ กับการใช้ของคนด้วยนะคะอ่ะหรือแม้กระทั่งส่วนสูงน้ำหนักนะคะ หรือว่าสรีระ ของผู้ใช้นั่นเองนะคะ เช่นเตียงนอนนะคะ คน สูงแบบว่าสูง เมตรหกสิบแต่นอนเตียงห้าฟุตอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำไมคะขาก็จะเลยออกมาจากเตียงใช่ไหมอันนี้ขนาดของเตียงก็จะไม่เหมาะสม หรือเด็กอนุบาลนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวเอง นอนเตียงหกฟุตหรืออะไรเงี้ยนะคะอ่ะเวลาทำขนาดเตียงก็ต้องทำให้แบบว่าพอดีนะคะ เก้าอี้ ตู้เสื้อผ้า เครื่องใช้นะคะ เป็นต้นนะ หรืองาน ศิลปะต้องมีขนาดพอเหมาะด้วย สมมุติว่าเด็กๆจะวาดรูป เก้าอี้ตัวหนึ่งนะคะ เด็กๆก็ต้องวัดขนาดให้พอดีด้วยนะคะอ่ะ แล้วก็มีสัดส่วนที่สัมพันธ์กันกลมกลืนกันนะคะ เกิดความสวยงาม เช่น ภาพเขียนต้องมีมิตินะคะ หรือตื้นลึก มีสีสันสวยงามนะคะ จัดได้เหมาะสมนะคะ รูปปั้นก็ต้อง ต้องสามารถทำไมคะ ทรงตัวอยู่ได้ ไม่ใช่ปั้นแล้วทำไมคะ มันตั้งอยู่ไม่ได้นะคะอ่ะเพราะว่าขนาดเนี่ยมันไม่สมส่วนไม่พอเหมาะทำให้รูปปั้นรูปนั้นเนี่ยไม่สามารถตั้งอยู่ได้นะคะ แล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะคะ หรือว่าไม่เบาจนเกินไปนะคะอ่ะรูปร่างรูปทรงได้สัดส่วนที่ถูกต้องก็จะมีขนาดพอเหมาะนั่นเองนะคะอ่ะ ต่อมานะคะ การใช้สัดส่วนนะคะ ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะคะ เด็กๆดูนะอ่ะการสร้างสรรค์นะคะ งานทัศนศิลป์นะ มีการนำสัดส่วนนะคะ มาใช้ในการสร้างสรรค์ในลักษณะต่างๆมากมายเลยนะคะอ่ะดู นะคะ เช่นสัดส่วนของลูกทับทิมเด็กๆเห็นไหมอ่ะเขาจะใช้จะใช้เทคนิคนะคะ สีอะคริลิกนะคะ บนผ้าใบนะคะอ่าอันนี้นะคะ ก็คือการใช้สัดส่วนในการสร้างงานทัศนศิลป์นั่นเองนะ อ่าเรื่องจบเรื่องสัดส่วนไปแล้วนะคะอ่าวันนี้นะครูกิ๊กก็จะมีใบงานให้เด็กๆมาทำกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดในแบบฝึกหัดนะคะ วิชาศิลปะนั่นเองนะคะ เปิดมาเด็กๆก็จะเจอหน้านี้ขึ้นมานะคะอ่าจะเจอหน้านี้ขึ้นมาเนาะ อ่ะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ศึกษาเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับการจัดขนาดสัดส่วนนะคะ ความสมดุลนะคะ ของงานทัศนศิลป์นะคะ แล้วก็ระบายสีหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ เรามาดูข้อแรกกันนะคะ อ่ะข้อแรกนะคะ สิ่งต่างๆ ในสิ่งแวดล้อมมีขนาดแตกต่างกันจริงไหม อาจจะเล็กก็เล็กกันหมดเลยจริงไหม ไม่จริงนะ มีทั้งขนาดเล็กกลางแล้วก็ใหญ่ไปด้วยนะคะ แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะต่อข้อต่อไปนะคะ ขนาดนะคะ หมายถึงพื้นที่หรือขอบเขตนะคะ ของรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกันจริงไหม จริงใช่ไหมคะ รูปร่างรูปทรงจะไม่เท่ากันนะคะ จะขึ้นอยู่กับที่เราวาดนะคะอ่ะก็ถูกต้องนะ ต่อไปนะคะ ข้อสาม สัดส่วนนะคะ สามารถแบ่งออกนะคะ สัดส่วนนะคะ สามารถแบ่งออกนะ ได้เป็นสามลักษณะนะคะอ่ะเป็นสามลักษณะ ข้อไหนถูก ถูกไหม อ่ะผิดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเติมไปนะลูกอ่ะต่อมาสัดส่วนที่สมบูรณ์ด้วยตนเองนะคะ เป็นความสอดคล้องของรูปในธรรมชาติใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็ ให้เด็กๆนะคะ ลองกลับไปทำดูเนาะ ลองกลับไปทำนะคะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะ ลงมาในไลน์ด้วยนะคะ ครูจะได้รู้ว่าเด็กๆได้เรียน ได้ดูคลิปวิดีโอของคุณครูจริงๆนะคะ แล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดครบถ้วนนะ คุณครูก็จะได้ติ๊กให้คะแนนนะคะ ว่าเด็กๆได้เข้าเรียนแล้วด้วยนะคะอ่ะก่อนที่เราจะ เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะ ให้เด็กๆนะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูกิ๊กด้วยนะคะ เพื่อจะได้ ไม่พลาดการแจ้งเตือนการเรียนวิชานะคะ ศิลปะ แล้วก็วิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนั่นเองนะอ่ะแล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะ บ๊ายบาย